สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวทานจ้า เสร็จแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเราจ้า เสร็จแล้ว อันนี้ก็หมูกับลูกชิ้น อันนี้ถั่วงอกกับผักกวางตุ้ง ผักบุ้งไม่มีจ้ะก็เลยเอาผักกวางตุ้งมาแทน อันนี้คือต้นหอมกับผักชีซอย แล้วก็มีพริก เห็นว่าเขากินกับกะปิมันจะอร่อย ก็เลยลองเอามา ลองเอามาดูจ้ะ หัวหอมทอด อันนี้เตรียมมาจะกินค่ะ กินก่อนเพื่อน กินก่อนเพื่อนเลย รอเพื่อนไม่ไหวแล้วต้องชิมก่อน อันนี้ต้มเส้นไว้ เส้นเราก็สุกพอดีจ้ะ อ่า อันนี้จะ อันนี้จะชิมก่อนเพื่อนนะคะ ชิมก่อนเพื่อน รอเพื่อนไม่ไหว นี่ค่ะ อันนี้ก็หม้อซุปเรา หม้อซุป หม้อซุป หม้อซุปจ้า นะคะ หม้อซุป เดี๋ยวเราจะกินก่อนเพื่อน ชิมค่ะชิม ชิมก่อนเพื่อนก่อนนี่จะหม้อซุป หม้อซุปจ้า เห็นไหมคะ ก็จะตักไปชิมก่อนเพื่อนเลย นี่ค่ะ เอาอีกทัพพีหนึ่ง นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ รอไม่ไหวแล้วเพื่อนกินก่อนละ มีน้ำน้อยเอาอีกหน่อยนึง เอาอีกหน่อยนึง อืม อร่อยอร่อยก๋วยเตี๋ยวทำเอง นี่ค่ะ เสร็จค่ะเสร็จ แต่คลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปกินนะคะ เพื่อนๆด้วยนะคะ รอ รออีกคลิปหนึ่งกินจ้ะ เราก็เสร็จเฉพาะเรากินคนเดียวตอนนี้นะ แล้วก็มีปรุงเครื่องปรุง นี่ค่ะ เครื่องปรุงเรา นี่ค่ะ เครื่องปรุงเรา เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวลงเรือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก๋วยเตี๋ยวลงเรือจ้ากินแล้วก็จะลงเรือละจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งกินกับเพื่อนนะคะตอนนี้จะชิมคนเดียวจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณมากขอกดไลค์กดแชร์ soawTillie ด้วยนะคะกด subscribe ให้ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เข้า ที่มารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ